มือถืองบ สี่พัน บาทในปี สองพันยี่สิบหก ครับ มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างและสามารถทำอะไรได้บ้างเหมาะกับใคร คลิปนี้มารีวิวกับเจ้าตัว Nubia V แปดสิบ Series ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วย เมื่อกดแล้วรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go โอเคทุกคน Nubia ครับเขาเปิดตัวซีรีส์มือถือใหม่มาล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ ต้นปีก็เอาซะแล้วนะครับผมซึ่งซีรีส์นี้มีชื่อว่า Nubia V แปดสิบ Series นะครับผมซึ่งเปิดมาทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันเรียงอยู่ตรงนี้เลย ก็จะมี Nubia V แปดสิบ Pro นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดรองลงมาก็จะเป็น Nubia V แปดสิบ Design นะครับผมแล้วก็ขยับมาเป็นน้องเล็กนะครับก็จะเป็น Nubia V แปดสิบ Max นั่นเองนะครับผมซึ่งแต่ละรุ่นครับก็จะมีข้อดีแล้วก็จุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเน้นนะครับในเรื่องของตัว Nubia V แปดสิบ Pro ตัวนี้นะครับซะส่วนใหญ่นะครับผมดังนั้น สอง ตัวเนี้ยผมจะพูดเสริมๆก็แล้วกันนะครับอ่ะโอเคผมขออนุญาตขยับน้องมาไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับผมอ่ะเริ่มจากเรื่องของการดีไซน์ทุกคน คือการดีไซน์เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าน่าจะคุ้นๆนะครับผมเพราะว่าเป็นการดีไซน์แบบสมัยนิยมเนาะใครๆก็ใช้การดีไซน์แบบนี้กัน ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยจะมีความบางมากทุกคน ตัวเนี้ยบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องก็เบานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมเท่านั้นเองนะครับผม สีฝาหลังมีให้เลือก สอง สีนะครับ สีแรกก็จะเป็นสีโกแบบนี้นะครับผมจะมีความแบบว่าฮารุฮาราไฮโซนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับผมรู้สึกว่าอยากจะได้แบบเรียบๆหรูๆนะครับผมก็จะมีสีดำให้เลือกด้วยนะ ก็สีคล้ายๆกันกับเจ้าตัวดีไซน์นะครับผมคล้ายๆกันเลยดีไซน์เหมือนกันเป๊ะๆส่วนรายละเอียดนะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีปุ่ม power นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มสีแดงนะครับเป็นปุ่ม power ขยับขึ้นมาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมด้านบนเนี่ยจะมีรูไมค์นะครับผมรูไมค์รับตรงนี้ ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นถาดใส่ซิมนะครับผมขยับมาตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม เอ ไอ button หรือว่าปุ่ม เอ ไอ นั่นเอง เมื่อกดปุ่มแล้วเดี๋ยวผมจะสอนใช้งานว่าเขาใช้งานยังไงนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับผมรอบนี้มีแจ็ครูฟัง สามจุดห้า มาให้นะครับพอร์ตเนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับผมแล้วก็ลำโพงตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีรูไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับผมส่วนหน้าจอการดีไซน์ก็จะเป็นแบบ Infinity O Display นะครับหรือว่าแบบ Punch Hole Display นะติดฟิล์มมาให้จากโรงงานพร้อมใช้งานนะครับผมแถมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกล่องอยู่ด้านหลังผมหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งในเรื่องของราคานะครับผมปัจจุบันเนี่ยน้องเนี่ยมีความจุเดียวนะครับก็คือ RAM แปด กิก ครับ storage สองร้อยห้าสิบหก ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับโดยในแต่ละรุ่นครับสามารถเพิ่ม Extended RAM ได้ทุกรุ่นเลยนะครับตัวท็อปราคาไม่ถึง ห้าพัน บาท ทุกคน สี่พัน กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมถามว่าเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นก็ต้องพูดสเปคก่อนเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะตัวนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็น เอช ดี plus Panel เป็น ไอ พี เอส ค่า refresh rate นะครับผมตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับตามสไตล์สมัยนิยมนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะตั้งค่าให้ดูนะครับผมนี่ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับผมสามารถปรับได้เป็น auto ก็ได้นะครับ หกสิบ อย่างเดียวหรือว่า เก้าสิบ อย่างเดียวก็สามารถปรับได้นะครับอยู่ที่เราแล้วก็ปรับไฟอัตโนมัติโอเคด้วยนะครับผมสามารถใช้งานได้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบหก นะครับผมชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Unisoc ที เจ็ดสองแปดศูนย์ ถามว่า Unisoc ที เจ็ดสองแปดศูนย์ เนี่ยถ้าเทียบกันในท้องตลาดเทียบได้กับ MediaTek Helio จี เก้าเก้า โดยประมาณนะครับน้องรองรับเครือข่ายเป็น แอล ที อี หรือว่า สี่จี ปกตินั่นเองกล้องหลังตัวนี้ว้าวมากเพราะว่าจริงๆเนี่ยน้องจะให้กล้องหลังมาสองตัวตัว main หลักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับผมก็จะให้มาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะเป็นเลนส์ macro แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งจะเป็น AI Camera นะครับส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่น้องให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์รองรับการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบสี่ ด้วยนะก็ถือว่าการกันน้ำกระเซ็นต่างๆนะครับก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งมาดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกการใช้งานทั่วๆไปนะครับพวกสื่อโซเชียลต่างๆนะครับผมจากที่ผมใช้งานมาก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมการถ่าย Facebook นะครับผม Instagram ต่างๆดู Story นะครับผมว่ามองว่ามันลื่นๆนะสามารถใช้งานได้ตัวนี้เนี่ยความสว่างหน้าจอก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเป็น หนึ่งพัน nits กันเลยทีเดียวสู้แดดบ้านเราสบายๆพี่ๆไรเดอร์ต่างๆที่จะเอาเป็นเครื่องสำรองวิ่งงานนะครับผมตัวนี้สามารถใช้งานได้จับ จี พี เอส ก็ค่อนข้างแม่นเพราะว่าน้องเนี่ยเป็น ROM ไทยนะครับผมสามารถใช้งานจับ จี พี เอส ในเมืองนะครับผมหรือว่าต่างจังหวัดก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันส่วนการใช้งานอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องของความแรงและการชิปเซ็ต Unisoc ตัวนี้นะครับ ที เจ็ดสองแปดศูนย์ นะครับผมวัดคะแนน AnTuTu ได้ประมาณ สี่แสน กว่านะทุกคนก็ สี่แสนสองหมื่น นะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีกับราคาที่เขาให้มานี้นะครับผมแล้วก็ถ้าพูดถึงการเล่นเกมนะผมก็ไป test มาสองเกมก็เกมในท้องตลาดบ้านเรานะครับก็คือ อาร์ โอ วี กับ พับจี นะครับ อาร์ โอ วี เนี่ยก็จะเล่นได้กราฟิกเป็นระดับสูงนะครับ เอฟ พี เอส เป็นระดับสูงสุดนะครับหรือว่า หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมตอน fight กันนะครับผมตอนลง rank เนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เอฟ พี เอส นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่า fight กันหนักจริงๆนะครับมันก็จะหล่นลงไปอยู่ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด นะครับผมทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะซึ่งผมถือว่าถ้าจะเอาไปเล่นแบบว่าไต่ rank กับเพื่อนๆเนี่ยผมว่าโอเคนะครับผมโอเคเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าจะ stream ไปด้วยอันนี้อาจจะยังไม่ไหว พับจี Mobile นะครับผมก็จะปรับกราฟิกนะครับเป็นลื่นไหลมากนะครับเป็นแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัว beta นะแล้วก็ เอฟ พี เอส เนี่ยเป็น เก้าสิบ เอฟ พี เอส หรือว่าสูงสุดเลยนะครับผมถือว่าเล่นได้ดีแล้วก็ Gyroscope ตัวนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับผมในเรื่องของการเล่นเกมถามว่าเล่นเกมได้ไหมผมว่ามันก็เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่านะครับส่วนของเรื่องกล้องนะครับผมตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลก็ถือว่าความละเอียดเนี่ยสูงเลยนะครับผมสามารถนำรูปไปปรับแต่งต่อนะครับเอาไป custom ต่อแต่งในแอปต่างๆต่อได้นะครับผมเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี skin tone หรือว่าโทนสีก็จะออกแนวอมเหลืองอมเขียวนิดนึงนะครับผมก็จะมีความแบบฟุ้งๆสว่างๆตามสไตล์สมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคที่ได้แบบ หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลมาเนาะถ่ายออกมาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมความสว่างอาจจะแบบไม่ได้แบบจ้ามาก bright มากนะแต่ว่า หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลในงบเนี้ยก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้านะครับผมผมว่าอาจจะไปได้ต่ออีกสักนิดนึงนะครับผมจริงๆ beauty มันสวยแล้วแหละนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเพิ่มตัวแบบให้มันเด่นขึ้นนะครับอาจจะแบบกินโทนออกแนวอมชมพูนิดนึงเนี่ยมันจะสวยกว่านี้มากๆเลยนะครับผมส่วนในเรื่องของงานวิดีโอตัวนี้ก็ถ่ายได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับผม
Walk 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 and coming อ่ะซูมไป
Hi.
Test test.
Test test.
Like before ไง This one
Testing one two three four five six seven eight.
louder.
มาพูดถึงเรื่อง เอ ไอ กันบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะรองรับ เอ ไอ นะครับผมพวก Google Gemini อันนี้เป็นปกติ standard อยู่แล้วนะครับแต่ว่า เอ ไอ ที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างที่ผมได้ลองไปนะครับผมก็จะมี เอ ไอ ที่เอาไว้ลบรูปเนาะ เอ ไอ Eraser ต่างๆนะตัวนี้ก็สามารถลบได้นะทุกคนซึ่งมันทำงานได้ดีนะครับคืออย่าลืมนะทุกคนนี่คือมือถือราคา สี่พันเก้าร้อย นะลบได้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็ถามว่าปุ่ม เอ ไอ button นี้เอาไว้ทำไมนะครับสมมติผมอ่านจะแบบอ่านรายละเอียดต่างๆนะสมมติผมดู Unisoc นะครับ วี เอส Helio นะครับผมแล้วก็กดปุ่ม เอ ไอ ปึ้งไปหนึ่งทีนะครับผมมันก็จะมีการวิเคราะห์นะครับ analyzing อยู่นะครับผมแล้วก็จะเมมไปที่ความจำนะครับผมเป็นเสมือนเหมือนการแคปหน้าจอแล้วบันทึกให้อัตโนมัตินะครับพอเรากดดูนะครับผมเดี๋ยวกดใหม่นะเมื่อกี้ผมกดไม่โดน ปึ๊บ พอเรากดดูนะครับผมก็จะเป็นการสรุปนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยมาให้เราแล้วนะครับตอนนี้ประสิทธิภาพโดยรวมเป็นยังไงข้อได้เปรียบอะไรแตกต่างต่างๆนี่ครับ เอ ไอ เขาก็จะมีการแบบว่า analysis มาให้แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีพวก เอ ไอ Translate นะครับ Live Translate สามารถแปลภาษาได้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากในเรทราคานี้ที่กล้าให้ เอ ไอ มาขนาดนี้นะครับผมส่วนตัวผมถือว่าโอเคนะ happy เลยนะแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์ส่วนตัวผมมองว่ากลางๆแล้วกันนะครับสามารถใช้งานทั่วไปได้นะแล้วก็ชิปเซ็ตเขาอาจจะไม่ได้กินพลังงานมากขนาดนั้นแนะนำอย่าเปิดหน้าจอสว่างมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็อาจจะแอบกินพลังงานอยู่นิดนึงเล่น อาร์ โอ วี ตาหนึ่งนะครับผมแบตลดไปประมาณไม่ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคนผมเล่นไปประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีเลยนะ อาร์ โอ วี นะครับหนึ่งตานะครับผมเปิด เอ ฟ พี เอส สูงสุดหมดเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเรื่องของอุณหภูมินะครับก็อาจจะมีอุ่นๆบ้างบริเวณใต้ฐานกล้องตรงนี้นะครับนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะใส่เคสก็หายห่วงประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว วี แปดสิบ Pro นะครับผมส่วนตัวอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับผม วี แปดสิบ Design นะครับผมตัวนี้เนี่ยหน้าตาคล้ายกันเลยแต่ว่าน้ำหนักจะเบากว่าทุกคนตัวเนี้ยความบางเท่ากันนะครับก็คือ เจ็ดจุดเจ็ด มิลนะครับผมแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นเองนะครับหน้าจอนะครับสเปคเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วขนาดเท่ากันนะครับความละเอียดเท่ากันนะครับผม panel เดียวกันก็คือเอาง่ายๆมันเป็นจอตัวเดียวกันชิปเซตนี้เป็นชิปเซตเหมือนกันอีกด้วยนะครับผมเป็น Unisoc ที่ เจ็ดสองแปดศูนย์ เหมือนกันรองรับ สี่จี ด้วยนะครับผมแต่ว่ากล้องหลังเนี่ยจะต่างกันเล็กน้อยนะครับผมตัว Pro เนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับแต่ว่าตัวดีไซน์เนี่ยตัวนี้จะเป็นความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยส่วนเรื่องราคานะครับตัวนี้จะมี สอง ความจุด้วยกันนะครับก็คือตัวเริ่มต้น RAM แปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขยับขึ้นมาเป็น RAM แปด Storage สองห้าหก ครับราคาจะขยับไปเป็น สี่ พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมกับ วี แปดสิบ Max นะครับจะต่างจากเพื่อนๆเลยนะครับผมดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับสมาร์ทโฟนสมัยนิยมเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่ได้แบบนิยมเท่าไอตัวฝั่งนี้ ตัวนี้นะครับหน้าจอจะใหญ่กว่านะครับจะยาวกว่าจะอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วนะครับสเปคเนี่ยจะมาพร้อมกับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะให้พนักหน้าจอเหมือนกันเลยนะครับผมเป็น แอล ซี ดี นะมาพร้อมกับ Android สิบหก นะครับชิปเซ็ตจะใช้คนละตัวกับพี่ๆนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็น Unisoc เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นตัว เจ็ดสองห้าศูนย์ นะครับรองรับเครือข่าย สี่จี เหมือนกันเลย ตัวนี้จะไม่มีปุ่ม เอ ไอ Button นะครับผมก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะได้ปุ่ม เอ ไอ Button ก็แนะนำเป็นตัวดีไซน์ไม่ก็ตัว Pro ไปเลยนะครับผมส่วนเรื่องของกล้องนะครับผมตัวนี้จะเหมือนกันกับตัวดีไซน์เลยนะครับกล้องหลังให้มา สอง ตัวนะตัว main หลัก ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ เอ ไอ Camera นะส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลนะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้จะให้มาเยอะกว่าชาวบ้าน ด้วยความที่เป็นตัว Max ก็จะเน้นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับความทนทานเนาะตัวนี้ หกพัน มิลลิแอมป์ครับชาร์จเร็วเท่ากัน ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบสี่ เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมราคาน่ารักมากความจุเริ่มต้น RAM แปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองถามว่าแต่ละรุ่นเหมาะกับใครบ้างนะครับผมผมก็จะบอกอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเป็นตัว Max นะครับผมตัว วี แปดสิบ Max นะครับจะเหมาะกับคนที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งที่อาจจะใช้งานทั่วๆไปเน้นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมใช้งานทนๆใช้งานยาวๆนะครับผมว่าตัว Max เนี่ยตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะขยับขึ้นมานะครับผมว่าเฮ้ยชิปเซ็ตอยากจะได้แรงขึ้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็การดีไซน์แล้วก็น้ำหนักที่เบาลงนะครับหน้าจอที่แบบถือไม่ได้เทอะทะจนเกินไปนะครับผมก็จะขยับขึ้นมาเป็นตัวดีไซน์เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะดีไซน์สวยแล้วก็ชิปเซ็ตแรงขึ้นด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเน้นในเรื่องของกล้องด้วยนะครับผมขยับเป็นตัว Pro ก็ได้เพราะว่าราคาเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆ ปัจจุบันนะครับผม Nubia วี แปดสิบ Series วางขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหาซื้อได้ตามช็อปออนไลน์ทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee นะครับ Lazada BaNANA ที จี Jaymart แล้วก็ Advice นะครับผมทุกสาขาที่ร่วมรายการหรือว่ามีของอยู่ ใครอยากจะได้นะครับผมสามารถรีบไปตามกันได้สำหรับสมาร์ทโฟนในราคาเริ่มต้นแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีของยังไง เดี๋ยวผมให้หลังบ้านแปะตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายล่างเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Nubia วี แปดสิบ Series นะครับผมคุณผู้ชมชอบตรงไหนจุดไหนเป็นพิเศษหรือเปล่ากับสมาร์ทโฟนในราคาเริ่มต้นที่น่ารักแบบนี้แถมมี เอ ไอ ให้ด้วย ถ้าชอบตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ครับอยากจะฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe และที่สำคัญกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มของพวกเราเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้านะครับบ้านแดงนะครับตตอจชื่อเหมือนกันหมดเลยครับ ZZT ZIXZESTER Search เข้าไปเจอพวกเราแน่นอนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ลาก่อย